นุ่น วรนุชเปิดแฟชั่นสุดปังกลางทุ่งดอกไม้ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สาวนุ่น วรนุชก็มีภาพเก๋ๆท่ามกลางดอกไม้มาฝากแฟนๆอีกแล้ว โดยเซตล่าสุดนี้ นุ่น วรนุชได้เช็คอินที่ Villa Fiordaliso ประเทศอิตาลี ลงแคปชั่นว่า Love Flower worraworldwide กับภาพบรรยากาศสุดละมุน พ่วงด้วยความฮอต กับชุดท่อนบนที่สวมบราครอปตัวจิ๋ว แอบแซบเบาๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆที่เห็นแล้วเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ ต้องบอกว่าทริปนี้มีแต่ความปังจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจาก very news online dot com ขอบคุณค่ะ